หันตวาสาเพอุปัสสเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะรุตตรสเนปัสจาตานิสสหัสสเก วิสติสัตสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมันตสังฆังจาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัสสเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส สโต
ไม่ได้คือยังจะกล้าเปิดเพลง ตอนนี้จะเข้ามาถ่ายรูปในงานแต่งแล้วนะคะ มีพิธีผูกข้อมือกันอยู่ ผูกข้อมือแล้วค่ะ โอ้คนดูอย่างเยอะเลย ข้อมือถ่ายผูกข้อมือเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาแต่งกันได้ยังไงคะทะเบียนสมรสก็ค่ะ แต่งได้ไงไม่รู้ทะเบียนสมรสค้าอยู่ งงมาก ตอนนี้แขกร่วมงานเต็มเลยนะคะ เป็นสักขีพยาน ให้สิบตำรวจเอกสรัญยูหมู่แก้วกับนางสาวอรไทยจันโท เราไปกันดีกว่า เขาไม่ต้อนรับเราแล้ว ปอย ถ่ายรูปสิลูก
มึงผลักอกกูมึงบอกมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูมึงจะเอายังไงก็กูมึงผลักกูมึงชี้หน้ากูทุกอย่าง
เอาเถอะพระก็อยู่เอา
เอาก็สิเอาสิ
งั้นก็เชิญกลับครับ คุณก็ไม่ใช่แขกของบ้านนี้ เชิญครับ
ก็แล้วแต่
พ่อว่าไงคะ พ่อว่ายังไง
เอายังไงก็ได้ เอาให้มันจบไปก่อน กลับไปก่อนก็ได้ จะคุยกัน